วันนี้เอาตอเก่าแก่ของลิ้นมังกรตอนนี้มาให้ชมนะคะ ตอนนี้สังเกตเลยนะคะว่ามีความผิดพลาดอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเล่นลิ้นมังกรใหม่ๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นบอนเซลด่างนะคะ สังเกตนะคะว่าตอนนั้นนะคะเขาเน่านะคะ เราซื้อมาแล้วเขาเกิดการเน่านะคะ ก็เลยมาคว้านแบบนี้ สังเกตนะคะ คว้านจนบางจนเป็นรูเลย ซึ่งเป็นความผิดพลาดนะคะ จริงๆแล้วการที่เราไปคว้านเขาแบบนี้นะคะ ถ้าแผลเขาไม่แห้งดีเนี่ย ถ้าเรานำไปลงปลูกนะคะ ก็จะยิ่งเน่าไปใหญ่อีกนะคะ เพราะว่าแผลเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จริงๆแล้วเราก็ควรตัดบริเวณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัดแล้วก็นำไปปักชำนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สามารถตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปล่อรากใหม่ เหมือนเวลาที่เรายกยอดใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนั้นก็ยังมือใหม่อยู่นั่นเองนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะว่าเราตัดใบเขาไปชำเนี่ยก็ตัด